สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาทำหน้าที่แทนควานเอกนะครับ พอดีควานเอกไม่ได้มาหาพี่ป๋อง เอ่อ ช้างเป็นช้างครอบครัวก็คือ ที่จริงเป็นควาน ควานเอกดูแลพี่ป๋องก็คือเป็นช้างควานเอกนั่นแหละ แต่ว่า เราไม่ทิ้งกันนะครับ เอฟ ซี ก็ เอ่อเราก็ ช่วยเข้าไปทำความสะอาดพี่ป๋อง บางทีผมไม่ว่างพี่เอ่อควานเอกก็ต้องทำความสะอาดเอกสิทธิ์ด้วยนะครับ ต้องช่วยช่วยกันนะครับ เพราะว่า ช้างถ้าเลี้ยงได้หลายมือแล้วก็จะ เอ่อดีกว่าที่เลี้ยงมือเดียวนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวไปเอาพี่ป๋องออกให้น้องเกมก็ทำความสะอาดนะครับไปถอย ถอยมือ มือ
ผมก็ยังจำความแสบได้นะครับนี่ ปกตินะครับ ไม่มีอาการอะไรเลยนะ แสบก็เข้าได้นะครับนี่ ก็จะพาพี่บองออกไปอาบน้ำ สักหน่อยหนึ่งนะครับ
หน้าหนาวอะ เอฟ ซี ไม่กระปี้กระเป๋าเลย มันเย็นนะครับมา เก็บมาเก็บ
ไปไปอาบน้ำกันนะครับแม่แม่
เดี๋ยวเราพี่ป๋องไปอาบน้ำแล้วให้ วันน้องเกมทำความสะอาดนะเกมชิงทองนะครับ
ผมยืดได้เลย อ่า
นอนติ้งอันนี้หอยไอ้เจมกันนะ
อืม
ใส่ ที่มันสองคน
อืม นี่พี่ไงสัตว์พี่ไงช่วงนี้น้องกีทำมาตือก็ดีวะ เนาะ
ปะปะบนบน บนบนสูงบน มวยบน บนสูงบนเนี่ย อ๋อกินอยู่
ไปปลื้มเพราะตื้อ <coughs> สายสายนู้นเวงตื้อเวียมเสาโหดอ่ะ เนี่ยเพราะมันซ้ำอันนี้
จริงๆแล้ว ตอน ตอนผมอยู่เชียงใหม่นะ เอฟ ซี พี่ป๋องนี่ผมจะเลี้ยงเป็นหลักเลยนะฮะ แต่พอควานเอกเอามาดูแลก็ไม่ได้เลี้ยงนะครับ
ชบเพราะเอ้ยไม่ไม่ใช่
นะ
ชบเพราะเอ้ย
บนทุบน เก็บ บน มวย บนสูงเออ สูงบน ถ้าพูดไปพูดมา เดี๋ยวมีเรื่องเล่าอีกนะ เอฟ ซี ที่จริงเนี่ยเป็นช้างของควานแสบนะ <laughs> ที่พ่อให้นะ โน่น้ำไม่ไหล
<laughs>
เรียบร้อยดี ปิดไปซะงั้น น้ำไม่ไหลครับ เอฟ ซี ไม่เป็นไร
เรื่องปุกนะพี่ครับ น้ำไม่ไหลนะครับไม่ ได้แต่ปองกินน้ำนะครับ ก็
มันก็อ่านเลย
อืม
เร็วเลยเร็วเลยไอ้หนู
ยืนรอนะครับตอนนี้ยืนรอน้องเกมกินที่ครับ พี่บองก็ ต้น <coughs> หัวสับปะรดที่เผานะครับ กินนะพี่บองชอบนะครับหัวสับปะรดเนี่ยหัวสับปะรดเผา
คือ ถ้าเราเอาออกมาก็จะทำความสะอาดง่ายนะครับแต่ถ้าว่าเราไปถ้าความทำความสะอาดบางที เราไม่ได้ควบคุม หรือว่าระยะมันไปชันชิดกับ คนที่เข้าไปทำความสะอาดด้วยอาจจะเกิดอันตรายนะครับเลยเลือกเอาที่ เลือกที่จะเอาช้างออกมาแล้วให้คนเข้าไปทำความสะอาดดีกว่านะครับเพราะว่า เดี๋ยวเกิดอันตรายนะครับ อันนี้ก็เป็น ต้นสับปะรดที่ เอฟ ซี ให้ทุนมา แล้วเอาแบ่ง เพื่อนๆแล้วก็ ไว้ให้ของตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ โอ้ยพี่ป๋องขี่อีกแล้วนะครับ <laughs> เร็วๆหน่อย เร็วๆเร็วๆ อ่า รู้แต่จอรอเลย ไม่ทันจอเลยเลย ประมาณนาทีละ
รำ
พี่ป๋องนี่ไม่มีอะไรครับ แต่ถ้าคนที่ไม่เคยขี่เขาก็ไม่ยอมไปนะครับ คือเขาตามใจตัวเอง แต่ถ้าคนที่เคยเลี้ยงดูแล้วรู้ใจแล้วรู้รู้นิสัยแล้วเขาก็ยอมไปนะครับ เขาไม่ชอบ การบังคับนะครับ ถ้าบังคับมากไปเสียงดังใส่มากนี่ เขาเหมือนเขาประชดเรานะครับ ถ้าเป็นภาษาที่ คนทั่วไปเรียกก็น่าจะเรียกว่าพยศนะครับพยศ พอบ้านมาแค่นี่ พอพอได้ถึงวันที่สิบกว่าไหม
บานนี่
ที่เขาคิดอยู่เขาซีไหมเนาะ
อืม ข้างลือเลยข้างกรข้างลือกินซอสซิมเนื้อเฮ้ย
ฮะ
เตสเมาไอ้กิเลตัวลือเลย
ไม่เจอสดขนาด เจ็บเจ็บ
เจ็บอยู่มาใส่ยังจะมันทับมัน
เจ็บมามาใส่ออกให้หน่อย แป๊บเดียว
ดูพี่บอง
ไปดูเลยได้ไหม ตัวดาไว้ที่ตังเอาเลยกับบ้าน เก็บ ตัวจอน้องมึงพอพัง
เดี๋ยวจะมาใส่จริงตรงตอนเลย
เย้
เราตัวลือเลย
ลืมทำไม
โอ้นี่ก็รถส่งยาครับนี่โอ้
เอา เล่น
เราจุ่มทบจอท่านเดียว หันมาที่พี่ป๋องหาย
เอามาให้มันกินก่อน
เจ้าถุงทองก็เดินสวนสนาม เจ้าทอง เจอพี่ป๋องไปก็นี่
เราก็ตอนนี้ก็ยึดที่ที่เอกสิทธิ์นะครับ
ดู ดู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  ได้เจอพี่ป๋องนานนะครับนี่ ได้อยู่กับพี่ป๋องนานดูดูดูอะไรครับมุดมุดแล้วครับมุดมุด ดูดู อืมอืมอืมอ่ะ อ่ะดู
ออนออนออน
โอ้โอ้ เลยเจ้าถุง อืมอืม อืม
เจมส์ทำยังไม่ได้มันเทข้างในนู่นดิ ลักไก่อีกแล้ว ไม่อยากไก่เลย
เจ้าทองทำอะไรพี่ป๋องนะ ลองดูฝั่งนี้ครับ ทองก็ยึดที่พี่เอกสิทธิ์เลยนะมา เบอร์คุณทองคำ
นี่เล่นแบบนี้เล่นกับพี่ป๋องได้นะครับแต่ไปเล่นกับตาเอกสิทธิ์ไม่ได้ตาเอกสิทธิ์จะกระจี้เตะเอาอย่างเดียวนะ
โอ้ <laughs> ดู
เอกสิทธิ์นี่ไม่ชอบช้างไป ไปเซาซีหรือว่าช้างไปถูไปไถเขานะครับ
ดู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 
ถ้าเป็นลักษณะนี้นี่เอกสิทธิ์ไม่โอเคนะครับ
ดู ดู จะเอายังไงทองคนนี้ อ่า นานๆจะได้เล่นกับพี่ป๋องที ดู สำรวจอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ ดู ดู อืมอืม อืม อืม เอา
โอ้ย
เอา เออเอา อืม อืม สำรวจเสร็จแล้วบอกเดินมานี่ฮะ ดู โอ้ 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 นั่น พี่ป๋องก็อยู่ฝั่งโน้นครับ เออโถไป ไปเลยไปไป โอ้โหไปเล่นกับพี่ป๋องแล้วไปเล่นพี่ป๋องแล้วดูดู ยังติดเล่นอยู่นะพี่ทองนี่ดู ดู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  ทำไรอ่ะโอ้ ถูเข้าอีกนะครับเนาะ เสามีไม่ถูครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวมันนาทีนี่
ฮะ
ประมาณนาที
ครับ
สิบเอ็ดเลย
โอเค ก็อันนี้เป็นกิจกรรมในแต่ละวันนะครับ ไม่เหมือนกัน บางครั้งบางโอกาสบางเวลา ก็อยากมาอัปเดตให้ เอฟ ซี เห็นนะครับ ขอบคุณครับ